ร้องไห้ครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกว่าทำไมผมไม่ค่อยลงคลิปอะไรเลยในยูทูปกับ TikTok เพราะว่าผมไปสตรีมแอปนี้ เนี่ย เดี๋ยวไปนึงนะ เนี่ยครับ ผมไปในสตรีมแอปนี้เลยไม่ค่อยว่างมาสตรีมเลยไม่ค่อยได้มาเล่น เนี่ย ใครอยากจะดูสตรีมผมหรืออะไรก็ เดี๋ยวแจกไว้ให้ในใต้ลิงก์นะ เอ้ย เดี๋ยวแจกชื่อไว้ให้ นี่ ชื่อนี้ เนี่ยพี่หลามเพื่อนผมนะ ฝากไปติดตามกันด้วย และตะกี้ไปดื่มน้ำมา มีเสียงอะไรเข้าก็ขออภัย นี่เพื่อนผมนะ เดี๋ยวมาไม่นึงนะ ขอ เอ้ย ลืมบอก นี่ตัวรองนะ นี่ตัวรองอย่าเข้าใจผิดล่ะ ส่วนนี่เพื่อนผมเหมือนกัน นี่ก็เพื่อนผม ส่วนนี่ก็เพื่อนผม เดี๋ยวมาแป๊บนึงนะ ผมก็ขอลาเพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับ บาย